ว่าในบ้านที่คุณอยู่อาศัยตอนนี้มีสัมภเวสีร้ายๆหรือว่าจิตวิญญาณร้ายๆเนี่ยแอบแฝงอยู่ไหมเรามาดูกันนะคะ ก็ดูเป็นเพื่อความบันเทิงได้หากคุณกลัวเนาะ แม่หมอเห็น ประตู ครั้งแรกเหมือนจะเข้ามาได้แต่สุดท้ายประตูเหมือนปิดเห็นไหมคะเปิดแล้วก็ปิด เป็นช่วงกลางคืนนะคะ ที่ตามติดคุณมา คุณเดินทางไปสถานที่ไกลสักที่มา สถานที่เหล่านั้นอาจจะเต็มไปด้วยป่า อาจจะมีศาลอะไรบางอย่างที่คุณเคยไปมานะคะ ตอนที่คุณเข้าบ้านคุณจะรู้สึกถ้าคุณจดจำได้พลังงานนั้นเหมือนมีนกแปลกๆบินบริเวณนั้นนั่นคือสัมภเวสีได้ตามหรือว่าแฝงเข้ามาภายในบ้านของคุณแต่แม่หมอจะบอกเลยว่าณตอนนี้เนี่ยคือเหมือนถูกผลักดันให้ออกไปเรียบร้อยเพราะว่าเจ้าที่ในบ้านคุณน่ะคืออยู่ปกปักรักษาเห็นไหมคะเลข2มาหมดเลยเนาะ อยู่ปกปักรักษาคุณอย่างใกล้ชิดนะคะ